กลับออกนี้
ครับ นี่ก็ปล่อยเขาก่อนนะ
ไปเอาอยู่นครสวรรค์นั่น คือปกโพวัด
สีทุกคนทุกท่านนะครับเป็นเลขพญาบึ้งนะครับ เลขพญาบึ้งนะครับ ปู่อนุชิตเอาแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ บอกว่า เอาออกมาแล้วว่าไม่รู้ตัวไหนนะครับ ฝากคำพารโกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับตอนนี้ไปเอาเลขพญาบึ้งนะครับ พญาบึ้งหลวงปู่สุ เลขพญาบึ้งเรามาตามต่อ ตอนนี้เดินเข้าไปแล้วนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนเลขพญาบึ้งนะครับ พญาบึ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนครับ แต่ย้ำว่าคนทำพิธีหลวงปู่นะคนทำพิธีให้เมื่อวานนี้นะครับ เอ็ดได้เห็นภาพหลวงปู่อยู่ เป็นคนทำพิธีให้ โอ้โห ทางลึกลับมากเลย นี่ครับ ปู่ก็ปลูกผัก เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ มาดูกันครับ
แม่ไอ องค์แม่โยนแล้ว
ไม่เอา
ไม่เอาเอาตัวนี้สองตัวทีนี้สามตัวอยู่นู่น
ครับเรียกพญาบึ้ง
เดี๋ยวให้แม่ไปชี้ให้อีก
ค่ะ
เอา
ตัวไหนจะมาเพราะเขาเอาออกมาหกตัวเลยเมื่อ
อะไรอีกลูก
เมื่อทุ่มสองทุ่ม
โอ้โห ตัวเลข
อ่าอ่าดู
ดูนะครับ
เจ็ด
เก้า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเอาเดี๋ยวเขียนเนาะ
อ่า
เก้าเก้า
ให้นางเขาเขียนนู่นแล้วก็ถ่าย
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
โอ้เลขสวยมากทำพิธี
หลวงพ่อทำพิธีให้หลวงพ่อธุดงค์มา
อ่าพา อ่า
หลวงปู่ธุดงค์มามาที่ตำหนักปู่
ใช่ ใช่
มาทำพิธีให้เมื่อคืนนี้
เอามาทำพิธีให้เมื่อคืน
อ๋อ
อืม
ท่านจะกลับวันนี้
อ่าจะกลับวันนี้ก็ ปู่ก็จะเดินทางไปด้วย เออ
มายังไงถึงเห็นมาทำพิธีขอพญาบึ้งให้
ก็เห็นว่าหลวงพ่อบอกว่าไปจะไปเปิดโชคให้
อืม
ก็เลยอ่ะเปิดโชคมาที่นี่เลย
ครับ
ตรงที่พญาบึ้งเลย เออเปิดโชคให้ลูกให้หลาน
ท่านก็มาอยู่นี่ ท่านมาอยู่นี่สามคืน
สามคืนสามวัน
สาม
สี่วันหรือเปล่า
สามคืน
สามคืนสี่วัน
สามคืนสี่วัน
อ่า
ตอนนี้ท่านก็ฮะก็ท่านก็สบายดีแล้ว
อ่าอาดีขึ้นแล้ว
แล้วก็ได้เลขด้วย
อ่า ใช่อันนี้ก็ได้ให้โชคให้ลาภจากคุณแม่ มาเปิด
สี่
จ้าสวัสดีจ้า
ทำไว้แต่เมื่อคืนนะครับ
ต้นยางลูกชายนำมาปลูก
ครับ เลขพญาบึ้งได้ทุกคนนะครับ ปู่ธุดงค์นะครับ ปู่ธุดงค์นะครับ มาที่นี่นะครับ ท่านก็มาอยู่ๆก็ท่านก็มาขอเลขพญาบึ้งนะครับ มาขอเลขพญาบึ้งให้นะครับ ทุกคนนะครับ มีภาพอยู่ด้วยนะครับ ภาพปู่มาทำพิธีเมื่อคืนเนี่ย ปู่ในชิดท่านถ่ายรูปให้ดูแต่เราไม่สามารถเอาลงได้นะครับ แต่ว่า หลวงปู่เพิ่นทำพิธีให้นะครับ ทุกคน ขอให้เฮงๆปังๆนะครับสำหรับเลขพญาบึ้งปู่ในชิดนะครับตำหนักปู่ในชิด ลงทางบ่ สมสวน อะไรนะแม่ทั่วบ่นี่ อะไรก็ทัวร์ไปเลยครับทัวร์เดินชมไปเลย อ่ะพี่พี่คุณดูสิทำไมยาวแต่ โอ้มันงูเลย อ่ะเลขดูสิเลขชอบไหมพี่พี่คุณชอบไหมเลขนี้ ชอบไหม
ชอบอยู่
ชอบอยู่บ่ นะครับ
เลขปู่
ครับก็ได้แล้วจับตัวเลขนะครับเลข เลขพญาบึงปูธุดงค์นะครับหลวงปู่เป็นทางเลขนะครับที่ท่านเอา ส่วนใหญ่ก็มีแต่โยมนะครับที่ขอเลขพญาบึ้งตอนนี้หลวงปู่มาสวด บารมีและขอเลขพญาบึ้งด้วยตัวเองนะครับทุกคนนะขอเลขก็สวยมากนะครับ เก้าเจ็ดตัวเดียวด้วยนะครับ เก้าเจ็ดเอสบอกว่า สามตัวถ้าเป็นไปได้ก็พญาบึ้งรูกลมๆก็จะเป็นศูนย์เก้าเจ็ดก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับศูนย์เก้าเจ็ดถ้าใครชอบก็จัดไป ศูนย์เก้าเจ็ดก็ได้นะครับทุกคน เลขพญาบึ้งนะครับวันนี้ก็มา ตามที่ ตำหนักปูนชิตนพญาบึ้งก็เป็นสถานที่ตรงนั้นเป็น เก่าแก่ที่เผา พ่อและตายายของปู่นิชิตนะครับ ก็พญาบึ้งท่านก็มาอยู่อยู่นานแล้วพญาบึ้งมาอยู่ มาอยู่ตั้งแต่เราเคยถ่ายทำ เคยให้ทูกหลายงวดแล้วนะครับแต่เนื่องจากวันหลังไม่ได้มาถ่ายทำนะครับเพราะว่ามาเอากลางวันก็ กามันเยอะนะครับ พญาบึ้งก็ไม่เอาออกมาเนาะครับ แต่เมื่อคืนนี้ปู่ก็มาขอ นะครับพา หลวงปู่พระอาจารย์พระธุดงค์ท่านมาที่นี่นะครับ มาอยู่ที่นี่สามคืนก็ พาปู่นิชิตไปเอานะครับ มาเอาพญาบึ้งนะครับ ก็เรียกให้มาถ่ายเห็น เพิ่งเปิดเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกคนคุณทุกคน ยังไม่เปิดเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี้ครับเปิดก็ได้เลขเก้าเจ็ด ปู่ก็มานี่นะครับ หลวงปู่สวง ต้นโพต้มใจร่มโพร่มใจ อืมสาวปวดสาวหายนะครับนี่นะปู่สวงนะครับร่มโพร่มใสสวยงามมากนะครับ มีทั้งกระท่อมมีทั้งว่าวหลวงปู่สวงนะครับ ขอโชคขอลาภนะแม่เนาะ
ขอโลกขอลาบแน่
อืม
ว่ามีเงินที่มีทองใส่อันทำบุญทำทาน
อืม ฟันดีบ่แม่หลับเมื่อคืนนี่
ถามเพิ่นที่ผู้เพิ่นนอนอยู่นี่เพิ่น
เพิ่นนอนนี่บ่แม่บ่นอนเพิ่นนี่
เพิ่นฝันดีเพิ่นว่า
แม่คมจะมาเด้อแม่ยังบ่ได้นอน
อัน
แม่ฟันดีบ่
ผู้เพิ่นฝันดี
พูนผู้เพิ่นนอนอยู่นี่
พูดบ่ฟังมุ่นบ่เพิ่นนอนอ๋อ
พูนผู้เพิ่นนอนอยู่พี่
ครับ
ยายนอนอยู่บ้านมามารับเพิ่น
เพิ่นได้หาศูนย์
มารับเพิ่นนึกว่านอนพี่
รถอันใหญ่ๆรถรถยนต์รถอันนี้เขาน่ะนะ
จ้ะ
เอาไปใส่ขนเขาไปเฮือน มันมันเต็มหลายมันก็ออกไปอยู่ในทางก็เลยถามลูกชายว่า อันมึงขนมาหยังละหำรถคักแน่แท้ อย่าไปเกี่ยวเขาเพิ่นว่าป้าตูดมาจักเหล่ามาจักอิหยังเต็มรถ เต็มรถนั่นนะรถรถรถมันก็เต็มหน้าบ้านพอดี
โอ้ แม่นจะทุกเลขอยู่นี่เยอะบ่นี่ เลขพญาบึ้งนี่บ่เมื่อกี้นี่บ่ คนมาพี่บ่
บ่รถไปอยู่บ้านเพิ่น
มา ขนอยู่บ้านพุ่นอยู่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ก็หาศูนย์
วันที่ห้าศูนย์
อยู่บ้านน้องขาพุ่นนะ
โอ้อยู่บ้านพุ่นอ๋อลืมไป
อืม ขนเขาขนเขามาเฮือน
รถไปเฮือนเพิ่นเต็มอายะ
โอ้ไปก่อนไป
เออ
เพิ่นว่าเต็มสนามเพิ่นว่า
โอ้
ฝันเกี่ยวอยู่เฮือน
เต็มเดินเฮือนเพิ่นน่ะล่ะ
อ๋อเพื่อนทางนู้น
รถ
ฝันเกี่ยวอยู่เฮือนเจ้าของ
รถจะมาหลาย
ครับ
รถมาหลายก็
ฝันว่าเขาขนรถเขามาไว้ในเฮือนนั่นนะ
บ่ได้นับรถได้นับแต่บ้านเลขที่
ครับ
เต็มเฮือนเลย
เจ้าของ
หลายแห่ง
บ่ได้นับรถ
บนในนามรถ
นับแต่บ้านเลขที่
<laughs> บ่ได้นับรถมันหลายแห่ง
นับนับแต่บ้านเลขที่
อันในรถนี่บ่จักเหล้าบ่จักอีหยังเป็นก็เต็มอยู่ในหันป้าตัวมัน
มันจะถือเลขด้วยนะ
ก็เลยถามลูกชายว่า
มันถือเลขที่นั่นรถไปเต็มอายะ
มึงเอามาหยังหามลักคาบแลใส่รถแล้วจังซี่สิเอาไปเกี่ยวเขาวเพิ่นว่า
โอ้
<laughs> ความฝันดอก
ข่าวฟันนะครับแต่นอนอยู่พี่นอนอยู่ที่
เออ
นอนมาแต่พร้อมลงพ่อ
อ๋อนอนอยู่ตำหนักปูริชิตนอนใส่นอนบ้าน
นอนอยู่พี่ฝันอยู่พุ่น
ฟันอยู่พุ่นอื
<laughs> ฝันเห็นเฮือนเจ้าของอยู่บ้านน้องขาพุ่น
ม นอนอยู่พี่แต่ฟันอยู่นู่น
แม่น
ครับ
เออ
ผมมันจะมีโชคลาภบ่นะครับ
บ่ฮู้คือกัน
อ่าสาธุสาธุ
บ่ฮู้จักถูกจักลาภบ่ฮู้เลย
นี่เดินครับลมโพลมใสเริ่มสวยแล้วครับตอนนี้
ความฝันฝันซื่อดอก
ความฝันนะครับ ทุกคนแม่เขามานอนนี่นะครับ อ่าสาธุสาธุ ลำลากันไปกับสำหรับเลขพญาบึ้งเด้อสาธุสาธุขอบคุณครับ สวัสดีครับผม